อาหยังผู้ใหญ่นี่
อันนี้
อานิด
อาแท
อาเท และก็
อาทัด
อาเทศ และก็อาหยังอันนี้
อาทึม
อาทึม
ดอง
และก็
อาเทพ
อาเทพ และก็
อานุ
อานุช และก็
นางเม
อาเม็ด
นาง
นางเอ็ดบ่
นางเม
อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ย
ตาจัง
ชื่อกะ ลึกพี่โรนี่เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ บัวอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่เตียงสิมาหาแม่ลูกเจ็ดพี่น้องเอ้ย แม่ลูกเจ็ดที่ บ่จัน channel มาถ่ายคลิปแต่ก่อนแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเราอยู่นี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่เตียงอันได้ซื้อข้าวมาให้เราพี่น้องเนาะ ซื้อข้าวต้มขนมมาแหละ มาฝากอันต้อนน้องๆน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าแม่เราสิอยู่หรือบ่เนาะ มีแต่ลูกเราปั๊มอยู่ <laughs> ลูก7คน บ่เตียงก็มากับบ่จันมื้อหน้าแต่ว่าบ่เตียงบ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เราตำหุกตำผายพร้อมบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดีใช่แม่เจ้าไปใส่ ฮะ
มันยังไปนำอันนั้น
โอ้พากันเฮ็ดหยังอะน่ะ แกงเฮ็ด แกงเฮ็ดหยังล่ะน่ะ ฮะ พี่น้องเอ้ย ใช่พี่น้องเจ้านะครับ พี่น้องเจ้าทุกคนใดอันนี้
นี่
คนนี้คนนี้ คนนั้นคนนั้นไผใช่นะ บ่แม่นบ่นะ
นี่ลูกอันนี้นี่
นี่แกงเฮ็ดกินแรงบ่นี่น่ะ
เออ
อ๋อ นี่ตำหูกบ่ตำสิ้นบ่ล่ะนี่
โดย
ไผตำแม่เจ้าบ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเรากำลังตำสิ้น โอ้งามขนาดได้พี่น้องเอ้ย <coughs> เฮ้ยคือป้าเห็นอันนั้นน้องเจ้าบ่หำมันน่ะ อ๋อคือป้าเห็นนอนอยู่จังซั่นน้องตกเฮือนได้น่ะ น้องลงมานำดูรุมน้ำเลยเออ น้องตกเฮือนน่ะบ่แฮงอีกแล้ว <coughs> โอ้บ่ใส่ฮอตชงใส่ชงในไว้ <laughs> พี่น้องเอ้ยเฮือนเราก็อยู่นี่แหละเนาะ โอ้อยู่แคมป์ดงแคมป์ป่าพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิหกๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ตะลุ่มตะล่างก็ได้เนาะ ก็สิบ่สะอาดสะอ้านปานใด ปาติโธ เตียงก็มาตอนแลงนั่นแหละตอนค่ำๆนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ 5:30นะสิ6 โมงเลย <coughs> โอ้ผู้เอ้ยเพิ่นกำลังหาบน้ำมาอยู่เนาะสบายดีเอ้ย
สบายดี
โดย มาตอาบน้ำบ่
โดย
ป๊าโธ่เอาไปขึ้นเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย
ต่อฮะ
หาบ <laughs> หาบน้ำมาจะใช้น้ำนะ
โพนน้ำเข้า
โดย ไปขึ้นทางเฮือนผมละ ลูก7 คน หลายดีพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ไปใส่ส่งในเด้ออันทำน้อยนะ ใส่ส่งในเด้อล่ะเด้อ บ่ใส่บ่ให้กินขนมได้ อีหล่านี่อยู่เฮือนใกล้บ่จะอยู่เฮือนใกล้บ่ล่ะ อ๋อ โดย พี่น้องเพิ่นอยู่เฮือนใกล้เนาะ เอาล่ะเอาขนมเนี่ย ปั่นกันกินเด้อโดยเอากินน้ำกันเด้อกับหมู่เด้อ น้องจะบ่อน โอ้ใส่ส่งให้น้องแน่
เจาะเจือซองแคบนะ
<laughs> ใส่ส่งกันเด้อ บ่ใส่ส่งบ่ให้กินขนม บ้าโต <laughs> บ้าโต
Cô đó, vô.
เอาใส่แล้วได้ส่งนะนั่งลงยังลงอย่าลื้ออย่าดื้อ
Cô
อย่าดื้อ พี่น้องเอ้ย ติโต บักใดเว้าดื้อบ่ให้กินขนมมื้อนี้ <laughs> แม่นลูกเจ้าเบิดเลยบ่
Đâu
บ่
ลูกขอ7 คน เก่าทั้งพ่อแม่
เจ้าทั้งพ่อแม่
Đâu
ว้า <laughs> เดี๋ยวขอโทษเด้อขออนุญาตเด้อ อันเจ้าชื่อหยังนะเอ้ย
ซื้อนี่
ชื่อนิ่ม
โดย
อายุจักปีได้
30 ปี
ลูก7คน
โดย
คือหลายๆแท้
<laughs> เอาผัวแต่น้อย
เอาผัวแต่น้อย
โดย
จักปีจะเอาผัวน่ะ
15นี่
15 เอา
15 ปี
15เอาผัวเลย
โดย
โอ้ ใช้ผัวเจ้าไปใช้ตอนนี้
ไปนั่น
ฮะ
ไปหาเฮ็ดงาน
ไปหาเฮ็ดงานเราเฮ็ดงานหยังอะน่ะ
โดย งานทานนี่
งานทาน
เกาะทานโดย
ไปให้ทานจะกระสอบมันบ่
โดย
อ๋อได้มือเท่าไรเพิ่นไปเฮ็ดอันน่ะ
กูบ่ได้เด้อซื้อข้าวกิน
บ่ได้มือจัก
มือหนึ่ง 60 โดย
10 60 อ๋อ ซื้อข้าวกินบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดย
ป๋อ
หากะมาแต่คอข้าวนี่
เจ้าน่ะหากะมาแต่ขอข้าว
คอยนี่ โดยแต่บ้านนาลายพุ่น
บ่มีข้าวกินบ่เดี๋ยวนี้น่ะ ป๋อ
หากะมา อยู่บ้านนาลายพุ่น
โดย ไปบ้านนาราย
โดย
ได้จักโลเพิ่นให้น่ะได้หลายเติบบ่
ได้ พ้น ปอกอเมียนฮะ
โดยไปขอเอาเจ้าไปกับไผไปขอข้าว
ไว้น้องอยู่พ้นละ
อ๋อจะไปเบิดนี่ลูกเต้าเจ้านี่พาไปเบิดนี่บ่นี่
ไปสี่คน
ไปสี่คน
อเมียนในเฮือนสาม
อามีนเงินจาม นั่งรถยังไปเนี่ย
ขี่รถเข้า
ยืมอันนั้นอันขอรถเข้าไปบ่
โดย
โอ้ ได้หยังสู่ลูกสู่เต้ากินแลงอะน่ะ
ไม่ได้สั่ง
เห็นก็เห็นแกงเฮ็ดเอามาเฮ็ดหยังอะน่ะอยู่ลุ่มน่ะ
เรียนเจ้าอยู่บ่ จากเฮ็ดช่างเขาเอานะ คอยไปจ้าง
เฮ็ด เอาเจ้ามาจะใช้น่ะไผเอาไปหามา
ลูกเคยนี่ไปหา
ลูกไปหา
โดย
ระวังเด้อกินเป็นบ่บ่เบื่อบ่
บ่เห็นอันนั้นเคยกินนะ
เฮ็ดออกแล้วบ่ยามนี่ซะ
จากเฮ็ดไอ้ช่างเขาเอิ้นคอยไปจ้าง
บ่จักหากินเป็นบ่
ภาษาฉันเจ้าเอิ้นไปจ้าง
เฮ็ดก้อนทั่งนะ เฮ็ดหยัง
แม่นหรือเปล่า
เฮ็ดเป็นก้อนๆคือไข่น่ะบ่
เออแม่นละ
โอ้ ภาษาลาวเทิงเพิ่นเอิ้นหยัง
เรียนตะนุ่ม
ตะเรตะนุ่ม
โดย
อ๋อ หัวครับ
<laughs>
นึ่งข้าวนึ่งน้ำและใช้ข้าวน้ำไม่กินแมลง
ยังบ่ทันนึ่งคอยหากะ ลุกแต่ไข่หันไปอาบน้ำ
ลูกตะไคร้เป็นไข้บ่
โดย โดย
โอ
เป็นไข่หันอาบน้ำแล้วจักผิดจักบ้าละ
้ เป็นไข้อาบน้ำสระหัวพร้อมนะหัวเจ้ายังเปียกอยู่
โดย
ไปสระหัวหน่อยเป็นไข้ตื่มนะฮะ
หากะลุกแต่ไข่หันไปอาบน้ำ
ลูกนี่เข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้วบ่นี่น่ะ
ข้าว
หมอใหญ่นี่เข้าแล้ว
โดย ข้าวก็บ่เป็นเด้อปะซี
ป. หยังเด้
ปะซี
ป.4
โดย
โดย ผู้น้อยนี่เข้าจักคนอันนี้เข้าจักคนโรงเรียน
อันนี้นี่สามคน อายนี่
หมอนี่ป.หยัง
ปะซีหมด
ป.4เบิดเลย
โดย
บักใหญ่นั่นชื่อหยังผู้กกบ่น่ะ
อันนี้ ผู้กอกแล้วนี่
ชื่อหยังล่ะจะชื่อหยัง
เท้าเน็ต
ท้าวนิด
โดย
ผู้ต่อมาได้ซะ
อาทัด
เดี๋ยวอันจักปีน่ะ
อันนี้นี่
อันนิด
10 ปี
10 ปี
โดย
ชื่ออานิด
โดย
แล้วก็ผู้ต่อมาได้ซะ
อันนี้จะอันนี้อาทัด
อานิดอาแท
โดย
อันนี้ได้ซะ
อาเท
อาเท
โดย
แล้วก็
อาทึม
อาทึม
<laughs>
แล้วก็
อานุน
อานุช
น้อยบักเทพ
อันนี้อาเทพ
อาเทพอันนี้เด้
โดยบ้องมันออก
ฮะ
ลูกค้าออกแล้ว
โอ้ย
แจ็คทันได้เมื่อกี้นี่
โดยบ่เป็น บ่ยังเอาไม้ออกไปน้องไอ้ลูกแล้วเอาไม้กับบ่เมื่อเนาะ เอาไม้อายังอันนี้
นางแม่นี่
นี่อามี
โดย
เอ้ามีแต่ชื่อค่ายกันแท้เอาไม้ อายังผู้ใหญ่นี่
อันนี้
อานิด
อาเท
อาเท
อาทัด
และก็
อาทัด
อาแท แล้วก็อายังอันนี้
อาทึม
อาทึม
โดย
แล้วก็
อาเทพ
อาเทพ แล้วก็
อานุ
อานุช แล้วก็
นางแม่
อาเม็ด
นาง
นางเอ็ดบ่
นางแม่
อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ย
ตาจัง
ชื่อกะ ลึกพี่โรนี่เนาะ อัน ขอโทษเด้อเจ้าบ่ได้คุมบ่ อันบ่ได้กินยาคุมบ่
คอย คอยหากระซักดินี่
โอ้คือว่าไล่ลายแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ต่อบนแปดแล้วเมียก่อนลูก
7 คนพอแล้วบ่บัด สิเอาอีกอยู่บ่
<laughs> จักคือกัน
บ่จัก บ่จักคือกัน
โดย
ถ้ามันมีก็เอาไว้เนาะ
<laughs>
โอ้
บอกให้ซักแล้ว
ซักแล้วซักซะพอแล้วบ่เอาก็จะหลายโพดแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะให้หน้าตะกร้าเจ้ามีอยู่บ่เอ้ย
โดย มีกับบลาย
ได้จักสอบเข้าปีหนึ่ง
ได้25
25 สอบ
โดย
เบิดแล้ว
หมดละแต่เดือน3
เบิดตั้งแต่เดือน 3พู้
โดย
ไปหาคอกินบัดนี้น่ะ
ไปหาขอซื้อแน่มันมาทัน จนหาเงินมาทันซื้อ
หาเงินบ่ทัน
โดย
โดย
ไปหาขอเอง
โดย แต่บัดนี้หม้องอยู่หม้องเช่านี่ดินขี้ดินเจ้าเองบ่หรือของไผ
บ่
เอาอยู่ของไผซะ
ดินเขาพุ่นเฮือนนี่
ดินเขา
โดย
โอ้ขออยู่นำเพิ่นซื่อๆบ่
โดย
เจ้าเป็นคนอยู่ในบ้านนี่ได้บ่
พุ่นบ้านลมหั่นเขาเอาผัวอยู่บ้านลม
บ้านหยังอันนี้ที่อยู่เด่น
อันนี้บ้านสลักบ้าง
สเล็กไกบัง
โดย
โอ้ โดยมีแต่ชื่อคักๆอันนี้เนาะ ชื่อบ้านกับพี่น้องเอ้ยทั้งชื่อบ้านชื่อลูก ปู้ คักอีหลีอันนี้เจ้านี่อันอยู่นี่นี่เจ้าใช้อันน้ำในฟืนไฟอยู่ไสน้ำเจ้าใช้
บ่มีไฟแล้วอยู่มืดอยู่ใต้
อ้าวเอาหยังใส่เหยืองกินข้าวซะ
หม้อไผ่อัน หม้อไผ่หั่น
เอาหม้อไผ
โดย
โอ
น้ำก็ใช้น้ำข้าวหั่นแหละบ่มีน้ำ
้ น้ำหยังน้ำบาดาลบ่น้ำก๊อกนะ
โอ้ น้ำบาดาลข้าวหั่นแหละคอ
อ๋อเพิ่นให้ใช้ ไฟก็บ่มีเหยืองเลย
บ่
มันบ่มืดบ่ซะกลางคืนนี่
มืดแล้วหากบ่มีเอาหม้อไผ่หั่น
เจ้าเอาหยังเหยืองซะ ไปสากอยู่ไสน่ะ
สากอยู่เฮือนย่าคอยพุ่นอยู่ลมพุ่น ผัวคอยไปสากอยู่พุ่น
อันนี้อันน่ะผัวเจ้าอันน่ะเจ้ามาอยู่เรือนผัวบ่
บ่มาอยู่เฮือน อันนั้นพ่อหักพ่อเสียแล้วพ่อแม่ก็
บ่อยู่เรือนพ่อแม่พ่อแม่เสียเบิดแล้ว
เนาะ เสียหมดแล้ว
โด ยปลุกแต่หึงแล้วบ่เรือนนี่คืออยากซิๆแท้
ห้องแล้ว
จักปีแล้วได้บ่10ปี
ว่าจือคือกันเขาอยู่พีนี่เขาได้ลูก3 คน
อยู่เรือนนี่ลูก3คนน่ะ
โดยคนนี้คนนี้
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้เจ้าเองบ่ตำหูกตำผ้าตำชิ้นอันนี้
โดย
ตำไปขายบ่เอ้ย
บ่
เห็นตำใส่นี้
โดย
เจ้ามาจะใช้ผายเผย
ตามพายแม่เฒ่านี่
แม่เฒ่าเอามาให้
โดย
อ๋อ โดย เพิ่นเอามาให้พี่น้องเอ้ย อันว่าตามรับจ้างเพิ่นบ่
โดย
อ๋อเพิ่นให้แบบใดเอ้ยแล้วก็ปันกันบ่
ปันกันสิ้นนี่
อ๋อ
กัน10ผู้ละ 5
ใช้หม้องอยู่หม้องนอนเจ้าบ่ได้มีหยังบ่นี่
บ่มีหยังและเบิ่งนี่นี่ชาติพื้นเดียวนี่
บ่ มีสาดพื้นเดียวฮะ
โดยมอนก็เบิ่ง
นอนก็นอนในแป้นหั้นเลยบ่
นอนแบบนั้นเลย
โอ้ คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย โพดโพ
บ่มี เราใช้ข้าวก็บ่มีนะบ่มีน้ำบ่มี
มีหยังก็บ่มีข้าวกินก็ไปหาขอเอาบ่เดี๋ยวนี้
ไฟฟ้า โดย หากะเมื่อแล้วหากะเมื่อมื้อนี้ค่อยเป็นไข้เลย
เจ้าน่ะเป็นไข้ มาแต่ขอข้าวแล้วเป็นไข้เลย
โดย โดย
โอ้ โดยเอาซะเดี๋ยวเราไปเอาข้าวมาให้กันเด้อในหลังรถฮะ
โดย
โดยพอได้มาสู่ลูกสู่เต้ากินพี่น้องเอ้ย ปู้แกงเห็ดแล้วก็ไผสิไหม้หม้อบ่ล่ะ โอ้ย เดี๋ยวเอาข้าวไปให้เราก่อน
แทงกลางกะทัน
เรามาหิวเอาข้าวนะครับ
อะดูอะดูนังเม แสงนะ
ขึ้นไปเอาแล้วครับสองสอบมาแหละ อยู่ในหลังรถนะ อีหล่ามาหิวเอานี่ละ เอาขนมเนี่ยเอาไว้
ไหนนะ จะยาวแล้วทอย
เอาขนมกับนม
แต่เด้อ
โดยไปขึ้นไป
ปังปัง อาจูนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกระทึกนึกนองอยู่
จูนะอายุอะไร
เอากิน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 
อ่อน
ญาติกัน ป๊าด
มองฮะ
เฮ็บบาดนี่
เอาแกะมานำก่อน
ป๊าบ่เคยได้กินบ่ได้นี่ก็เรียกแท้ ฮะ
ไปกินแล้วว่ามีเงินกินหึงๆเธอหนึ่งโพลพัน
ป๊า บ่
ดอก
โอ้ ญาติกันกินขนมมันก็ทึกอยู่พี่น้องเอ้ย ป๊าด ญาติกันกินขนมเนาะ เอาแบ่งกันแบ่งกันให้หมู่นำแหน่เด้อหมู่มาลิ้นนำนี่น่ะให้หมู่นี่ล่ะเอาปันกันปันกัน
อ่ะ แต่อ่อนฮะ
ขนมน่ะปันกันแน่
อุ่นขนม
โอ้
ขนมเย็นน้องอันนั้นล่ะ
ป๊า บ่เคยได้กินเนาะ พี่น้องเอ้ยโอ้ญาติกันอึกกระทึกดึกนอง
โดย อ่ะ กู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 
หิวโหดดีโดได้พี่น้องเอ้ย โอ
ตีปลานะกังตีเราเนี่ย
้ ฮะ
ว่าอาบน้ำมาเจ็บหัวเอง
เจ็บหัวเลย มีบ่ยากิน
ฮะ
ยาเจ้ากินมีบ่
บ่มีนะ
เอามีบ่เขาขายนะบ้าน
มี
โอ้เดี๋ยวเราสิเอาเงินให้ไปซื้อเอาเด้อซะเด้อ
โดย
โอ
ยังมอ้งเองอาบน้ำหักอดบ่ได้
โอ้เจ้าจะอาบแม่เป็นไข้น่ะมัน เป็นมาหนักแล้วมันบ่มีผู้เบิ่งผู้แยงลูกเด้อฮะ โอ้ เอาซะแล้วนั่นพี่น้องเอ้ยเงิน 50
ดอก ขอบใจ
ข้าวของทั้งเบิดนี่ก็เป็นของดวงตาดมเด้อทั้งเงินพร้อมเพิ่นฝากมาให้บ่เตียง ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่ขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่ขอบใจเพิ่นแหน่เอ้ย
ขอบใจเด้อหารวยๆผู้อันนั้นช่วยบุญนี่
โด
ข้าไปจักแน่สิว่า
ย อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหละ
ให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ ให้ร่ำรวยกว่านี้เอง
โดย เอาไปซื้อยามากินซะเด้อ
โดย
โดยมันค่ำเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยสิได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำทันได้นึ่งข้าวบ่ โอ้โดยเอาฉันเฮาเมื่อก่อนบัดนี้
บ่
ได้ว่านึ่งข้าวนึ่งน้ำ
กระเด้อทัดละ
โอ้อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันนั่งอยู่ซื่อนั่งอยู่ซื่อ
ตะกูตะกูตะกูได้
โอ้กระทึกอยู่พี่น้องเอ้ย
ตะกู ตะกูนั่นนั่น
<laughs> เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮากลับก่อนมันค่ำแล้วเฮาเมื่อก่อนเด้อ
โดย
โดยเดี๋ยวบ่าวเมื่อก่อนบ๊ายบายด้วยล่ะเดี๋ยวเบิ่งกล้องพี่
ใจ บายบายบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายก่อน โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวของเอื้อยเพิ่นก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ อายุ30ปีก็มีลูก7คนพี่น้องเอ้ยเอาผัวตั้งแต่อายุ15ปีแล้วว่ะ อ๋อ แบบใช้ปีหัวปีเลยนะพี่น้องเอ้ยคำสิเว้าแล้วก็เนาะ ส่วนหลายเพิ่นบ่ได้กินยาโคกยาคุมแล้วก็ข้าวน้ำจำปาก็บ่พอกินไปหาคอมันก็ทึกพี่น้องเอ้ย ดีแต่บ่เตียงงานซื้อข้าวติดรถไว้ของเงินของดวงตาดมหั้นแหละเนาะก็ต้มขนมมาฝากมาต้อนเพิ่น ก็คือสิตายหิวแต่โหดอยู่ดอกเด็กน้อยก็เป็นตาสงสารพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกินเนาะได้ขนมได้นมมาก็ญาติกันกินนึกกระทึกพี่น้องเอ้ย เอื้อยแล้วก็บ่สบายอยู่ บ่มีฮอดยากินซ้ำบ่เตียงก็บ่ได้เอายาติดรถมาไว้เนาะ พี่น้องแต่มีแต่เอาเงินให้เรา50,000ให้เราไปซื้อเอาพี่น้องเอ้ยอยู่ริมทางอยู่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใด เอ้าวันนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาแล้วไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะไว้เจอกันมื้อหน้าอีกเนาะพี่น้องเนาะต้องฝากพี่ฝากน้องเข้ามาติดตามรับชมว่าบ่เตียงสิไปถ่ายคลิปหรือว่าไปช่วยเหลือทางใดก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังใจบ่เตียงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเผาปลาเผาถิ่มกันพี่น้องเอ้ย สำหรับบ่เตียงก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่นำเสนอสิ่งดีๆและมีประโยชน์บ่มีประโยชน์ให้พี่ให้น้องเบิ่งก็อดทนอดกลั้นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่เตียงได้ขึ้นมาทางเมืองพีนพี่น้องเอ้ย ก็ได้แวะหาครอบครัวเอื้อยเพิ่นที่มีลูก7คนนี่แหละเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเปิดสุขุทุกคนเนาะ